ฝันเห็นพญานาค หญิงชายใดฝันเห็นพญานาคหรือมังกร ตามทัศนะของตนในบ้าน ทำนายว่าจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ หรือจะได้โชคลาภทางการเสี่ยงโชค เลขนำโชค 59 56 19 569 655 685